ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄປສົ່ງລູກສາວໄປໂຮງຮຽນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກໍຊິພານ້ອງເມກໄປເຮັດບັດເດີພີ່ນ້ອງ ພາສປອດເນາະ. ໃນໂຮງຮຽນກໍມີແຕ່ຕະຫຼາດຍ່ອຍເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາມາຂາຍຂອງ. ເອົາ ຕັ້ງໃຈຮຽນລູກ. ເຮົາກໍຊິໄປຢ້ຽມເມຍກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ຄືນນີ້ເຂົ້າໂຮງໝໍບໍ່ສະບາຍເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຢູ່ໂຮງໝໍໃດ ບໍ່ໄດ້ໂທຖາມສຸພາບ.
ອັນເທົ່າໃດ?
ເຫັນໃນຄລິບນະວ່າມາ ພາແມ່ມາຢ້ຽມໂຮງໝໍລອບເດິກວ່າ ຊ່າງກໍໂທໄປຢູ່ວ່າເພິ່ນຢາກນອນແຮງ ກໍເລີຍໃຫ້ອາຫຼັງກັບພໍ່ໄປປ່ຽນ. ໂອເຄເນາະ ໄປເບິ່ງໂຮງໝໍພຸ້ນແຫຼະເນາະເຮີ້ຍ.
ສະບາຍດີ
ໄປ ກໍໄປຢ້ຽມແມ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແວະຊື້ນົມໃຫ້ແມ່ຍ່າເພິ່ນເນາະ.
ພໍແລ້ວ ເອົາຖົງດຽວມາ ໄປຊະ ພໍ.
ນົມນີ້ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ໃຊ່ ນົມອັນງາດຳນະ ບໍ່ມີເນາະ.
ໃຫ້ເພິ່ນໄປສົ່ງກິນບໍ່ໂຕນີ້?
ບໍ່ແລ້ວ ແກະກິນໂລດ.
ອໍ ມັນກໍມາຢ້ຽມແມ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ກິນຫຍັງ? ມັນກິນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໃຫ້ປູ
ແມ່ຈະໄດ້ ແມ່ເອີຍ ແມ່ ເອົ້າ ເອົ້າ ຄືບໍ່ໄດ້ຢູ່ຂ້າງໃນຫ້ອງ ອອກມາໃນຫ້ອງນອນ
ບໍ່ມາເດິກເລີຍ
ຄົນຫຼາຍບໍ່? ຄົນຫຼາຍແລ້ວເຂົາ
ບ່າຍ 2
ກໍເລີຍ
ເປັນຫຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນ ຈະເມື່ອຍບໍ່? ເປັນໄດ້ແມ່ ເປັນໄດ້ ມາປ່ຽນ ເຊົ້າເຢັນຄ່າໄດ້ເນາະ ມານອນໂຮງໝໍນີ້ນະ ບາດ.
เอ้ยเป็นไงมาเยี่ยมแม่เฒ่า
ย่า
เออมันหยาได้เนาะ
กะหน้ากะ
บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดบัตรต่อเลย พาสปอร์ตให้เพิ่น แม่ เจ้าก็เฮ็ดบ่เจ้านะ
บ่ข่อยมีแหละ
เออเฮ็ดแต่ให้ลูกชายเนาะ
มีแต่กะง่ากับลูกเพิ่นนี่แหละ
เป็นได้เบิดทงนี่ให้ออกบ่แม่
ก็ว่าลูกเพิ่นนี่เด้แม่มัน
เออ
เอาว่าเจ้าผักซาพัดหมี่ มันคุ้มค่า
แม่
มากับมีส่วนนอนหมอ
ตอนนอนดึกได้แต่ข่อยไปนอนน่ะ11 12โมงยังยั่วๆยั่วๆอยู่ เออ
เขายังบ่อยากทัน ส่วนกันไหนหักกิน
เขาสิตรวจให้เบิดทุกอย่างเลย สิแพงแน่ของหมอนั่น ค่ากวด2 ล้านนะประมาณนั้น ค่ากวดกวดทุกโรคมากวดเบิดห่างกาย
พอก็มาเด้อพี่น้อง
แท้ แท้เอ้ย
เช้าไวๆเด้อย่าเด้อ
ถูกเด้อ
เช้าไวๆเด้อแม่เด้อ
ได้ให้บ่เป็นขอดีจงดง
ดีใจแท้ใด ดองแท้ดอง
ทั่ว จักความบ่เดียเรา
ทำเลย
บ่บัดเจ้าเฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้แม่กะว่าเจ้าห่างกายเจ้าแข็งแรงเจ้าก็เฮ็ดมัน บ้าวเฮ็ดนะแม่บัด
เออบา
มื้อเฮ็ดมื้อเฮ็ดมื้อบ่เฮ็ดนะแบบนี้ แม่นว่า
ได้บ่พอเท่าใด
สุขภาพเนาะ
กินน้ำลูกเอาแหละ
เออ เลยบ่ฮู้ว่าสุขภาพตัวเองไหวบ่ไหวเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดดอก
ว่ามันเป็นเนาะเฮาก็คือว่าดี มันจะเป็นกันนี่
เจ้าเฒ่าแล้วมันบ่จำเป็นต้องมานั่งเฮ็ดนั่นนี่ดอก คนอายุซำนี้แล้วเขาบ่ให้เฮ็ดหยังดอกมีแต่นั่งเอาลูกเอาหลานก็นั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
กลับไปเฮ็ดบัตรต่อเนาะ เฮาเฮ้ยเนาะ แม่ทำมวยก็โทรมาแล้ว โอเคเนาะแม่เด้อ หายไวๆเด้อแม่
เอาไวๆออกไว
อ่ะโอเคพี่น้องที่ได้กลับก่อนละบัดนี้
คนกับกาหน้ากา มาฮอดแม่เฒ่ามวยเลยเด้อ
แพงกี้สบายดีพี่น้อง
แม่เฒ่ามวยเป็นคนแลนนั่นพาสปอร์ตให้น้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อพากันฟ้าวมา ยันมันค่ำมันมืดเนาะ
แม่นแม่นตามวยจัดการให้ไอ้เมฆจันทราเนี่ยแพงกี้สบายดีลุงป้าแล้วบ่ลูก
ลุงป่าว่า
นั่นน่ะ ลุงไปไสมื้อนี้ โฮงเฮียนบ่
ไปโฮงเฮียนได๋
เพิ่นหามาสวยโพดมื้อนี้ฮะ
สวยแล้วเนาะ ไปเยี่ยมย่า
คันเจ้ามาแต่เช้า หั้นได้เข้าแต่เช้า เพราะว่าเขาฮับเอกสารแต่ละมื้อหั้นบ่เป็นกัน
น้องเอ้ย น้องเมฆจันทาเฮาก็ได้
น้องเมฆจันทาเอ้ย แนมเบิ่งในกว่ากล้องนะ ไอ้เมฆ
ไปเลาะหาอันย่า แล้วก็เฮิงเติบเพื่อสิพ้อกันนั่นก็ได้
อันโฮงหมอหั่นนะ
เออ โฮงหมอกลุ่ม
ว่าบ่ได้ใหญ่ปานใด
เออ <laughs> บ่ได้ใหญ่อยู่ หากเอาบ่ฮู้หม่องกะ เฮาก็เลอะๆ เล่ๆ ได้อะแหละ
<laughs> ได้ขึ้นรถใหญ่แล้วดีใจขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
ว่าแอ๊กแอ๊กแอ๊ก
กี่หยอกเด้ เอาแล้ว คักอะไร เอาแล้ว มันดีใจเลยเมฆเนาะ มานำรถบ่นอนปะโทบ่อุ่น
นอน
มารถจักรเด้อพี่น้องเด้อ ขี่รถจักรบ่
มันก็รับ
มาแต่เซโนหาสะหวัน
ไอ้เมฆนี่นะ มันบ่ได้ไกลหรอก เซโนหาสะหวันนี่
เมฆ
คันสิหารถใหญ่เขาปั่นน้ำมันก็ให้กระดอพี่น้องเนาะ
แพงในมือน้อยๆ อันนี้
เออ ก็ต้องใส่รถจักร
เติมน้ำมัน
โอ้ย ขนาดรถจักรยังพอแฮงละคู่มื้อนี่
แม่น แม่น
50,000 ก็ยัง
50,000 ยังบ่เต็มถังเนาะ
บ่เต็ม แต่ว่าเฮาก็ยังได้ขี่หลายมื้ออยู่
แม่น หากว่าพื้นว่า
น้ำมันมันเพิ่มขึ้นสองเท่าเนาะพี่น้อง
ตะกี้ลิตร
จาก
9,000 10,000 ลิตร 20 แล้วเดี๋ยวนี้
ลิตร 20
แขนหัก
อยากปีนขึ้นมาเลยพี่น้อง ตอนก็มาเลือกข้าวเวียดเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ แล้วก็ปลา
หลายอย่าง หมูกรอบพี่น้อง หมูกรอบ
เปื้อนแท้ เอาเพิ่มอันพิเศษข้าวนี่เด้อ
มีกุ้งพร้อมพี่น้องเอ้ย มีขาไก่เนาะ แล้วก็ผัด เป็นตาแซ่บทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็พาลูกเขาไปสัมภาษณ์นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมนะพี่น้อง น้องเมฆกับพุ่นละอยู่ในพี่น้อง เพิ่นห้ามถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ ก็รอถ่าสัมภาษณ์เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิโดนหรือบ่โดนก็เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย